น้องทองนะครับวันนี้ นะครับมาวิเคราะห์น้องทองกัน นะครับ ตัวมุมอาจจะผิดเป็นนิดบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวน้องทองสำหรับวันนี้เนี่ย ก็ มองดูแล้วนะครับว่าตามเทคนิคแล้วนะครับของอิชิมุกิเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ ราคาทองได้ เป็นช่วงขาลงในระยะสั้นนะครับ เนื่องจาก ราคาได้ต่ำกว่าตัวคาวนะครับ ต่ำกว่าตัวคาวนะครับหรือตัวเมฆนี่เองนะครับ1นะครับตรงนี้หลุดเป็นแนวโน้มนะครับ แล้วก็เส้นชิคุก็ต่ำกว่าคาวเหมือนกันนะครับ เป็นการ confirm ทางด้านเทคนิคของอิชิมุคุคลาวนะครับหรืออิชิมุคุว่า ราคานั้นนะครับได้เริ่มปรับเป็นขาลงเต็มตัวแล้วในระยะสั้นนะครับ คราวนี้ว่า เงื่อนไขเนี่ย นะครับของตัวอิชิมุกุเนี่ยนะครับ เมื่อราคาปรับลงมาแล้วเนี่ยนะครับ จะไม่ได้บอกว่าราคามันจะลงไปสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับแต่แน่นอนว่าอาจจะมีการ pull back ขึ้นมาได้นะครับหรือว่าการดิดกลับนะครับการดิดกลับเนี่ยเราก็ ต้องมาดูก่อนว่า เรามันจะสามารถดิดกลับได้ยังไงนะครับอันนี้เราก็จะมาดูในภาพรวมนะครับว่า จาก อดีตที่ผ่านมานะครับจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ราคาเส้นนะครับ เส้นชิคุนะครับหรือราคาปิดนะครับราคาปิดของ ทองคำเนี่ยนะครับอยู่เหนือนะครับอยู่เหนือกับตัว คาวหรือตัวก้อนเมฆตลอกนะครับแม้ว่า ตัวที่ ราคาเนี่ยนะครับ ราคาตรงส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเขียนไอ้ตัวตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแท่งเทียนจะ ต่ำลงมานะครับแต่ว่าตัวชี้คุไม่ได้ต่ำด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ราคาก็ยังสามารถ ดึงกลับไปได้นะครับดึงกลับไปได้ แต่เพื่อนๆสังเกตดูไหมครับว่าตรงช่วงตรงนี้นะครับตัวเมฆหรือตัวชีคุตรงนี้เนี่ยตัวเทรนเนี่ย เทรนของตัวคลาวนี้ยังเป็นบวกอยู่นะครับ ดังนั้นจะมีอะไรครับ มีแรงซื้อสะสมไว้นะครับแรงซื้อสะสมไว้ทำให้ราคานั้นสามารถผลักดันขึ้นไปได้นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับตอนนี้เนี่ย แรงซื้อสะสมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันไม่มีละนะครับมันไม่มีละคือตรงเนี้ยอาจจะมีแรงซื้อสะสมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับอยู่ในช่วงคราวตรงช่วงนี้นะครับแต่ว่า ไม่ได้ถือว่าเป็นเทรนที่ว่าสูงมากนักนะครับอันนี้เราชี้องศาให้ดูนะครับ จะเห็น ได้ว่าตัวเทรนที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีความลาดชันที่น้อยลงนะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนกับตัวชิคุนี่ก็มีการที่ว่าราคาเนี่ย ปรับลงไปชัดเจนละนะครับ ทั้งสองส่วน นะครับ ก็เป็นแรงกดดันนะครับ แรงกดดันให้ แท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนนี้นะครับ เกิดแรงขายนะครับ ซึ่งจะแสดงไว้เนี่ยนะครับ อยู่ในจุดที่ ไกลออกไปนะครับพวกนี้คือเป็นแรงสะสมขายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อ แรงขายเกิดขึ้นนะครับ เมื่อแรงขายเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ราคา นั้นนะครับ ปรับลงมาแล้วเนี่ย การคาดการณ์ว่าราคาของตัว ทองคำนี้อาจจะ มีการปรับลดลงไปได้อีกนะครับ แต่หลายๆคนก็มองว่าอ้าวแล้วจะปรับลดลงมาที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ จะต้องปิดอิชิมุกุออกไปก่อนนะครับ ปิดอิชิมุกุออกไปก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ดูว่า ตัวราคานะครับ ไปอยู่ตรงไหนนะครับ หลังจากปิดไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในรูปแบบของตัวราคาในแท่งเทียน day นะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดเลยตัวแรกก็คือในเรื่องของตัวดูการดู trend line นะครับ trend line อาจจะขึ้นไปดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับว่า ยอดราคาของวันก่อนหน้าเนี่ยนะครับ จุดสูงสุดก่อนหน้าลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วนะครับ step ถัดไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไปมองนะครับ เรายังไม่ได้ไปมองไปถึง wave หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวรูปแบบราคานะครับ รูปแบบราคาถ้าสมมุติว่าเรา ติ้งต่างเอานะครับ ว่ารูปแบบราคาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็น head and shoulder นะครับ แล้วก็ปึ๊บขึ้นมาตึ๊บ เดี๋ยวผมเขียนให้มันดีหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้มองดูแล้วชัดเจนหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตามรูปแบบราคาของ Head and Shoulder ที่เราเห็นอยู่เนี่ย แสดงว่าตัวยอด ราคาของไหล่ซ้ายเนี่ยนะครับ สูงกว่าไหล่ขวา ดังนั้นราคาเนี่ยนะครับ มีการ ปรับจุด neckline นะครับ หรือเส้นตัวคอไปแล้วนะครับ เส้นคอตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะขีดลากออกมานะครับเดี๋ยวขอลบหน่อย มือก็ ไม่แม่นตอนเช้าๆ นะครับ จะเป็นรูปแบบตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงเห็นว่าตัวรูปแบบราคาเนี่ยมีโอกาสปรับลงมานะครับ ปรับลงมาที่เท่าไหร่นะครับ ปรับลงมาที่เท่าไหร่ ถ้าตามรูปแบบราคาเนี่ย ราคาอาจจะลงมาที่ตรงที่ฐานตรงนี้นะครับ ตรงที่ฐานตรงนี้ที่ประมาณ 1,800 แต่เนื่องจากไหล่ มันตกกว่า ทางด้านขวาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะสักประมาณ 20 เหรียญนะครับ ดังนั้นการคาดราคาคาดการราคาของผมถ้าเกิด เป็น Head and Shoulder ในรูปแบบนี้จริงๆนะครับ เป็นรูปแบบ Head and Shoulder จริงๆเนี่ย ผมก็จะมองดูว่าราคานั้นนะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่ จะวิ่งนะครับ จะวิ่ง เข้ามาต่ำสุดนะครับ ในเงื่อนไขของผมนี่ก็จะมองดูที่ราคาต่ำสุดที่ 1,780 เป็นโลของรอบนี้นะครับ โลของรอบนี้ นะครับ แล้วก็ ในช่วงของตัว ราคานะครับ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้อีกเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มราคาที่มีการซื้อขายกันก็คืออยู่ในกลุ่มช่วงนี้นะครับ กลุ่มช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็ราคาที่มีการต่อสู้กันเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะมาดูในส่วนของตัว รูปแบบราคาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นอยู่ในช่วง 1,900 เหรียญนะครับ 1,900 เหรียญ ถึง 1,880 นะครับ ช่วงที่มีการซื้อขายกันอยู่เก่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ราคาตรงนี้เนี่ยนะครับ มีทิศทางที่หลายคนมองดูแล้วว่ามันไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับ คราวนี้เรามามองในภาพที่ว่ามันใหญ่ขึ้นครับภาพที่ใหญ่ขึ้น นะครับ เป็นกราฟวีคนะครับ รายสัปดาห์ปุ๊บ รายสัปดาห์เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ว่าภาพรวมทั้งหมดตรงนี้เนี่ยกรอบที่เราขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันยังเป็นดูอะไรครับ เป็นอยู่ในเป็นช่วงตัวทองเนี่ย ยังดู เป็น ตลาดไซด์เวย์อยู่เลยนะครับ เป็นตลาดไซด์เวย์อยู่เลยนะครับ ถ้าหากของเราเนี่ย ใช้รูปแบบนะครับในการตี trend line ออกมาทั้งสัก2เส้นนะครับ อันนี้จาก high สูงสุด นะครับ ก็ไม่ได้ผ่านนะครับ และถ้าเราตีตรงช่วง low ตรงนี้นะครับ sideway ที่เป็นกลุ่มราคา นี่คือเป็นกรอบ sideway ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ เราจะมองที่ตรงนี้นะครับเป็น error นะครับ เป็น error ของตัว ราคาที่เกิดขึ้นนะครับ ราคาที่เกิดขึ้น นะครับ พูดถึงตัวผ่านตัว error ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวราคานะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในอีกนะครับ ปิดไปละนะครับ ตัวราคาตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 1,680 นะครับ ซึ่งค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเราได้กรอบราคาหลักๆมาแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่มุมมองที่ว่าเราอาจจะใช้ตัว Fibonacci นะครับมากำหนดนะครับกำหนดกรอบราคา ซึ่งมันจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เนี่ยนะครับว่า มีเป็นอัตราส่วนที่เท่าไหร่นะครับ แนวรับถัดไปนะครับ แนวรับถัดไปก็อย่างที่ผมบอกว่าประมาณ 1,800 เหรียญนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 1,800 เหรียญนี้เรามาดูในส่วนของตัว Fibo นะครับ ปืด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมันรวนแล้วเนี่ย ดูกรอบ sideway หลักๆนี่นะครับ ราคานะครับก็คือ อย่างที่เราพูดกันมาแล้วนะครับ ในการปรับของราคาขึ้นมาเนี่ยอย่างเที่ยวเมื่อกี้นี้ที่พูดเนี่ยในการคำนวณราคาเนี่ยมันอยู่ที่ค่ากลางที่ 1,878 นะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับ ราคาที่เราพูดไว้ที่ 1,880 นะครับ แต่หากถ้าพูดถึงราคาลงมาอีกเนี่ย นะครับ ก็จะไปอยู่ที่แนวรับที่ 1,832 นะครับ ถ้ากรณีลงนะครับ ถ้ากรณีลงนะครับ ซึ่ง ราคานี้ถือว่า มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากแล้วนะครับ แต่ก็อยู่อะไรนะครับ ก็อยู่ในทรงขาขึ้นนะครับ ในกรอบ sideway นะครับ เพราะว่ากรอบ sideway เนี่ย ที่เราพูดกันเนี่ยนะครับ ของเป็นในช่วงของตัวกรอบใหญ่เนี่ย ถ้าราคาไม่ได้ต่ำกว่า 50% ก็อาจจะมีแรงส่งกลับขึ้นไปอีก นะครับ มีแรงส่งกลับขึ้นไปอีกนะครับ แต่ช่วงนี้ที่มันลงมาเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเงินทุนย้ายไปนะครับอย่างเรื่องของกองทุน สหรัฐอเมริกานะครับ กองทุนหนึ่งซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่เนี่ย เขาเข้ามาซื้อบิตคอยน์นะครับ ก็ซื้อเป็นบิตคอยน์จริงๆเลย ไม่ใช่เป็นบิตคอยน์ future นะครับ ก็ แนวโน้มตัวนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นในทองคำเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่มีการซื้อทองคำฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยจะไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่จะเป็น ในเรื่องของตัว demand supply จริงๆนะครับ หรือแรงซื้อแรงขายที่เกิดขึ้นจริงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็พูดถึงก็มองมุมมองทางด้านลบนะครับ เราย้อนกลับไปนะครับว่าเรารู้แล้วในภาพรวมตรงเนี้ย ในช่วงสัปดาห์เนี่ย เป็นในส่วนของตัวเป็นในกรอบ sideway อยู่นะครับ ยังไม่มีการ break up หรือ break down ขึ้นมาอย่างแท้จริงนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าตัว wave ตัวนี้มันจบไปแล้วนะครับ ถ้าจบไปแล้วนะครับ ก็ อาจจะเป็นตัวนี้ A B C D นะครับ ถ้าสมมติมองจบแล้วตรงนี้ขึ้นไปที่ขึ้น1นะครับ อันนี้จบแล้วนี่ตรงนี้ขึ้นไปที่ขึ้น1เนี่ย สามารถที่เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติในการพักฐานเนี่ยนะครับของตัวขึ้น1เนี่ยนะครับ ก็จะพักฐานอยู่ที่ประมาณ 50% ที่เป็น standard แล้วก็ จะปรับลงมาพักฐานถ้า ราคานั้นยังไม่แข็งแกร่งมากนัก และต้องการใช้เวลาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,832 นะครับ อันนี้เราก็ คุยกันในเรื่องของตัว wave นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ ดูกันลึกนักนะครับ ถ้าเราอยากจะดูในตัวส่วนของตัวที่ลึกนะครับ ในกรอบ sideway ที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ เราต้องมาดูในเรื่องของกราฟ week กราฟ week นะกราฟ week ก็จะดูในเรื่องของตัวเดือนละนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการพักฐานอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่ามีการปรับขึ้นนะครับทำจุดโลสุดของรอบที่แล้ว เห็นไหมครับตัวส่วนเหมือนที่แตกต่างเนี่ยนะครับ อันนี้กับตัวนี้ถือว่าเป็นอัตราส่วนเดียวกันนะ เห็นไหมครับ โลของเที่ยวที่แล้วเนี่ยนะครับ กับตัวกรอบราคาที่สร้างขึ้นเนี่ย 261.8 มีความบังเอิญมากซึ่ง ราคามันเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ อาจจะเป็นการกังวลนะครับของนักลงทุนบางคนนะครับ ก็ตรงเนี้ย นะครับ หลายคนมันมองว่ามันเป็นเคส and cup and handle ไปแล้วนะครับ ว่ามันน่าจะปรับขึ้นไปนะครับ โอเคครับ มันปรับขึ้นมาเป็น ตัวหูเนี่ยเป็น double bottom นะครับ ก็ในเรื่องของตัว W เนี่ยก็มีโอกาสนะครับ ซึ่ง ราคาจะปรับขึ้นหรือปรับลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ว่าเป็นกรอบ sideway นะครับในช่วงระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวในเทรนหลักของตัวทองนี่นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ นะครับ ซึ่งระยะเวลาในการขึ้นนะครับ เราอาจจะมาวัดนะครับ คนที่ดูคลิปผมไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ อาจจะดูว่าตัวราคาผมเนี่ยจะมีการวัด time series นะครับ วัด time series นะครับ เรามาดู time series นะครับว่าในเรื่องของตัว sideway ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่นะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่า time series ของมันเป็นเท่าไหร่ Fibo time นะครับ ตัวระยะเวลาการขึ้นเนี่ยผมกำหนดให้เป็น1นะครับในช่วงตัวนี้นะครับ uptrend ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงนี้ นะครับอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ ตัวช่วงตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นช่วง ในช่วง sideway ที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในที่ ราคาของมันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 161.8 นะครับ แสดงว่าการสะสมของราคาการขึ้นและการลงครั้งนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ย นะครับ มีสัดส่วนของราคา ในการขึ้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาเนี่ยใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับขาขึ้นนะครับเพราะขาขึ้นของเราเนี่ย ช่วงหนึ่งเนี่ย ก็จะมีลักษณะการสะสมราคาก่อนที่จะเบรกขึ้นไปจริงๆนะครับ ดังนั้นตรงในส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมองดูแล้วเนี่ย ราคาเนี่ยยังอยู่ในช่วงปรับฐานนะครับปรับฐานอยู่ ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน หัวข้อต่อไปนะครับเดี๋ยว กลับมาดูในส่วนของในตัวเรื่องของตัว time frame day นะครับ time frame day ปุ๊บ ขยายนิดนึงนะครับ เอาละนะครับเรามาดูในเรื่องของตัวอะไรครับ volume analysis นะครับ volume analysis เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยนะครับผมขยายภาพให้ชัดนิดหนึ่งนะครับ volume analysis จะถือว่า ราคานะครับในกรอบวันเนี่ยนะครับ ลงมานะครับเป็นสัญญาณขายตั้งแต่ 1,960 ละนะครับ เพราะ ทุกวันราคาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดแรงขายขึ้นตลอดนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เป็นหนักก็คือตอนนี้ราคามาหลุดกรอบ จากราคานะครับ 1,940 นะครับเป็นในส่วนของกลุ่มราคาที่มีคนเขาซื้อขายกันมากที่สุดนะครับ ในช่วงของ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยราคาที่มันลงมาตรงนี้เนี่ย นะครับ ถือว่ามีการขายที่รุนแรงนะครับ อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับ เราก็ต้องรอในสัปดาห์ถัดไปนะครับมันแน่นอนว่าถ้าสมมุติราคา rebound มา หลายๆคนก็สงสัยแล้วราคา rebound ขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ ครับ ในตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับก็ที่ประมาณ 1,925 นะครับเป็นตัว low นะครับ นี่เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะ มือหนักมือหนัก <laughs> มันจะใช้มือก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของตัว low นะครับจะเห็นว่าตัว low นะครับที่เป็นไส้เทียนตรงนี้นะครับ ก็จะบอกเลยว่าตัว volume ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็น volume ไหนที่เป็น volume สะสมและเป็น volume ใดที่เป็น volume เบาบางนะครับ ดังนั้นนี่คือถ้าสมมติการ rebound นี่อาจจะมาขึ้นถึง 1,924 ได้นะครับ แล้วถ้าหากว่ามีแรงซื้อมากพอนะครับมีแรงซื้อมากพอเนี่ย ราคาในส่วนของ volume เนี่ย อาจจะมีการผลักดันนะครับถ้ายืนเหนือ 1,924 ได้แล้วเนี่ย ก็ขึ้นไปวัดกันดูอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของตัว ราคาเนี่ย จะขึ้นไปอยู่ที่ตรงนี้นะครับ 1,937 อันนี้คือเป็นแนวปะทะเลยนะครับว่าราคาเนี่ยจะวิ่งกันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ราคาเนี่ย ก็ดูแนวโน้มเนี่ยก็ จะดูค่อนข้างสำหรับผมมองดูมันแนวโน้มลบค่อนข้างมากนะครับ จากดูสังเกตในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ราคาที่เกิดการ set up นะครับหรือตัวเส้นเหลืองที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นการบ่งบอกว่าถ้าสมมติราคาเนี่ย สามารถยืนเหนือเส้นเหลืองได้นะครับ volume เนี่ยก็จะมาในเรื่องของตัวสัปดาห์ก่อนหน้า ยืนเหนือค่ากลางของสัปดาห์ก่อนหน้าแล้วทิศทางของราคานั้นนะครับก็จะ มีแรงซื้อขึ้นไปนะครับมีแรงซื้อขึ้นไปแต่ว่าถ้าต่ำกว่านะครับต่ำกว่าเส้นเหลืองเนี่ย ก็ถือว่ามีแรงขายออกมานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ ตัวทองคำเนี่ย ในแนวโน้มระยะสั้นก็ผมก็มองดูว่ามันน่าจะมีการปรับฐานนะครับแล้วก็ เราก็จะไปดูเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ราคาที่ลงมาแล้วเนี่ยนะครับ จะลงมาที่เท่าไหร่นะครับมองจากภาพเล็กๆนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวเทรนนะครับ ซึ่ง มี indicator เนี่ย บอกว่าตอนนี้เป็นสัญญาณขาลงเต็มตัวในระยะสั้นหรือในระยะ day นะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นระยะ week นะครับก็ยังเป็นในส่วนของตัวที่ราคาเนี่ย ยังปรับขึ้นอยู่นะครับ ยังปรับขึ้นอยู่แต่อะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวขอปิดตรงนี้นิดนึงนะครับ ปรับขึ้นอยู่แต่ตัวราคานั้นนะครับ ช่วงห่างของตัวแกร็บราคาเนี่ยค่อนข้างมากนะครับค่อนข้างมาก อันนี้ถือว่าเป็นการขายทำกำไรนะครับ เพราะว่า ในส่วนของตัว รูปแบบราคาที่ตีเอาไว้เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นกรอบไซด์เวย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ดูนะครับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาอิชิมุกุเข้ามาใหม่ นะครับ เดี๋ยวขอ setting นิดหนึ่งนะครับ รูปแบบ ผมก็จะปิดในเส้นของตัว ปิด2ตัว เส้นเขียวขอเปลี่ยนเป็นสีเส้นเหลือง โอเค นะครับ ตัววีคนะครับตัววีคก็คือยังมีแรงซื้อสะสมอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยได้เสียหายอะไรจะเสียหายจากทางด้าน day มาก่อนนะครับเพราะว่า ในช่วงตรงนี้นะครับถ้าเราดูกันอยู่เนี่ย ช่วงข่าวตรงนี้ที่มีแรงเนี่ยก็คือมีแรงขายสะสมอยู่นะครับแล้วก็ ในการเบรกนะครับที่ของเราเห็นว่าราคานะครับ ในช่วง day ตรงนี้หลุดข่าวแต่ใน week ไม่หลุดข่าวก็มีแรงดึงกลับนะครับ แต่ถ้าสมมติราคาตรงนี้เนี่ยมันเป็น sideway อยู่เนี่ยแนวรับของตัวกราฟ week เนี่ย จะอยู่ที่นี่เลย นะครับ แล้วก็ปรับหน่อย นะครับ ประมาณ 1,840 นะครับของกราฟ week นะครับถ้าสมมติ ปรับฐานลงมาจริงๆนะครับก็ จะราคาใกล้เคียงนะครับกับ 1,800 โลนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถ้าสมมติเกิดเป็นเวฟที่ 61.8 ที่ 1,832 นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็ ยังกรอบราคาเป็นอยู่ที่ไซด์เวย์เนี่ยก็ต้องดูที่ ระยะในการขับนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัว volume ที่สะสมบ้างนะครับ volume สะสมนี่เรื่องของเป็นการ sideway เนี่ยอาจจะดูไม่ชัดนะครับอันนี้ของผมจะเพิ่มตัวนี้นิดนึง นะครับ Smart นะครับ M Dex นะครับก็คือเป็นเรื่องของการสะสมของรายใหญ่เนี่ยครับตอนช่วงนี้เนี่ย มีนะครับแรงขายนะครับออกมานะครับมีแรงขายออกมาต่ำกว่าเส้น average เนี่ย ราคาคงจะไม่ไปไหนอีกสักพักหนึ่งจนกว่าจะมีราคาที่ ผลักดันนะครับให้ขึ้นไปสูงกว่านี้นะครับ สำหรับตอนนี้นี่นะครับก็คงจะไม่มีอะไรที่จะมาอัปเดตแล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ ลองไปปรับกลยุทธ์ใช้ดูนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ชี้นำว่าจะให้ ซื้อหรือขายนะครับ แต่เพียงแต่เราบอกว่าโอเค เทรนของตัวระยะสั้นนั้นนะครับ ก็เริ่มนะครับปรับเป็น ขาลงนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะ week นะครับ เป็นระยะ week ก็ยังดู เขาเรียกว่ายังอยู่ใน เทรนขาขึ้นอยู่ ในกรอบ sideway นะครับขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ อย่างที่ เราบอกไปละนะครับ ส่วนราคาจะลงมากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆไปลองดูคาดการณ์ในตัวส่วนของตัวฟิโบนาวินชีกันนะครับ ว่าแนวรับแนวต้านไหนนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะครับ คิดเหมือนกันไหมหรือคิดต่างนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ที่ ช่อง Moonoi นะครับ ครับ ช่อง Moonoi ครับ แชร์ความรู้นะครับ เทคนิคและพื้นฐานนะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ กดไลค์ <laughs> เขียนกดไลค์นะครับ แล้ว กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับอันนี้เราก็เขียนไปอย่างเงี้ย ตัวตรงนี้ก็ไลค์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขีดเพิ่มมือหน่อย <laughs> นะครับไลค์นะครับ กลับข้างสละ ครับ ก็สนุกสนุกขำๆกันนะครับยามเช้านะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ